อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราเรา,เราไม่คู่เรามันไม่ใช่คู่ที่แบบว่าเหมือนลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยให้มันเป็นไปเองครับหมายถึงว่าถ้าเดี๋ยวอยากลงเดี๋ยวเราก็คงจะลงกันหรือว่าถ้ามีโอกาสที่เราได้ถ่ายรูปรกันก็อ,อาจจะอาจจะลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเธอลงรูปกันคอนเทนต์อะไรเงี้ยไม่ไม่เราไม่ใช่คู่แบบเพราะว่าเราเพราะว่าเราทำงานเยอะ เราทำงานเยอะใช่ครับแล้วก็ด้วยด้วยความที่พอเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างงานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเวลาที่มีเวลาเจอกันอะ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานของออฟฟิศส่วนใหญ่แล้วก็ไปกินข้าวานู่นนี่มันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะ่นะนะ ผ่านมาผมไปอยู่เชียงใหม่ประมาณ2เดือนับเพราะว่ามีถ่ายเรื่อง The Bright นะครับแล้วก็มีถ่ายเรื่องการุณยฆาตด้วยสเรื่องของที่นู่นก็เลยแบบใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่ครับก็คือกับกับบ้านเลยก็กับบ้านเลยย้ายสมโนครัวไปนู่นหมดเลยครับมบเห็นบอกว่าพนักงานนักแสดคนอื่นเขาพักโรงแรมแต่เรานอนบ้านผมนอนบ้านครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เวลากับคุณแม่ด้วยครับก็เลยแบบพอกลับไปครั้งนี้ก็เลยอยากจะอยู่กับคุณแม่ให้เต็มๆอย่างเงี้ยรวมถึงแบบ ก็ย้ายน้องแมวสองตัวไปที่เชียงใหม่เลย,เลยะอะไรเงี้ยก็เลยนอนบ้านดีกว่าก<า>็เป็นไงคะได้อยู่ได้ใช้สเปซในบ้านเต็มเต็มทีก็ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันมันก็จะมีวันที่วันที่เบรกจากกองด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนออกไปกินกาแฟาแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับร้านร้านอาหารอะไรเงครับร้านอาหารก็ดีครับช่วงนี้ก็คนเข้าเรื่อยๆครับผม ก็ใครที่ยังไม่เคยไปนะครับก็ฝากดูด้วยนะครับชื่อร้านว่าทาลินะครับอ่าอันนี้คือทำนานแล้วเปิดมาน่าจะประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วครับผมใกล้แหละม,ม,มันเป็นมันเป็นแนวอะไรนะมันเป็นอ่อเจแปนนิสฟิวชั่นครับผมก็คือจะเป็นอาหารออกไปทางญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าเราก็จะใช้วัตถุดิบที่เป็นโลเคลเกือบทั้งหมดเลยอนะไรเงี้ย มีแพลนยิ่งล้อว่าก็มาเปิดในกรุงเทพมั้งไหมมีแพลนมีแพลนครับผมก็ปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าอะไเลยนะครับปีหน้าแล้วแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว <c oughs> ก็คือ,ค,อคือเราตั้งใจงว่าคือร้านเราอยากให้มันมีบรรยากาศที่มันผมผมมี่แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่เง<ๆ>ี้ยเพราะฉะนั้นแล้วไซซิ่งของตัวร้านที่จะมาเปิดที่กรุงเทพก็อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตขนาดนั้นอะไเลยนะครับผมแล้ววัตถุดิบที่บอกวันกี้บอกท่านมองที่เชียงใหม่เป็นวัตถุดิบหลักๆแล้วที่ โลเคชเหมือนกันครับก็คือจะยกเมนูจากที่นู่นมาแล้วก็มีเมนูพิเศษนี่ด้วยแต่ว่าอันนี้พูดไปก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยววางแผนอีกทๆแล้วคือรัำรวยเนาะล่าสุดก็เพิ่งขอยรถมาด้วยป้ายแดงอ๋ออะไรอ่ะขอยรถป้ายแดงมามาลูกค้าครับลูกค้าให้มาข่าวอ๋อเอ็นดูมากแต่หลายคนโฟกัสเลขทะเบียนเลขทะเบียนอะไรนะครับเลขทะเบียนอะไรเอ่ยเลขทะเบียนจะไม่ได้ครับ คนโฟกัสเนี่ยในโพสในโพสเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยไหม่ะถ้าถูกก็ถูกกันหมดโอ้แต่ว่าแคมเปญนี้ก็คือ2คนเลยใช่นต้นหนึ่งด้วยเพราะว่าได้เป็นแบรนด์แบนด์เป็นแบนด์งใช่ครับใช่ครับอ่าไม่ไม่ใช่เชิงแบรนด์แอมครับเรียว่าทำงานร่วมกันดีกว่าอ๋ออ่าอ่าช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกเราไปอยู่เชียงใหม่ต้นหนึ่งไปอยู่บ้านแม่ชมนะคะตรไหใช่ครับก็ช่วงช่วงนี้อ่าต้นหนึ่งก็ไปหาน้องเกลบ่อยใส่มาพายุบ่อย อันนี้ช่วงที่เขาที่ด้าเขามาคือเราก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเลยไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับเขาเล่าอะไรหรัอก็ไม่ได้เล่าอะไรนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าปกติเขาก็จะไปแฮงเอาท์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยได้ไปกับพวกเขาเพราะว่าผมก็ค่อนข้างเกรงใจอะไรเงี้ยทั้งทั้งฝั่งแม่ชมด้วยแล้วก็ฝั่งเพื่อนผมด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไปบ้านอย้เก็ได้มีโอกาสเจอน้องเกล้ว่าโดนตกไหมคะโดนตกไหมคะโดนตกน่ารักมากแล้วน้องเกลวเป็น เด็กที่แบบน่ารักมากแล้วก็แบบเวลาอยู่ด้วยแล้วเราก็จะมี energy ที่ล้นเหลือแลอ้วน้องก็เป็นเด็กที่แบบชอบแบ่งปันชอบแบ่งสนุกให้ชอบแบ่งของเล่นให้เล่นยิ้มธุรกิจนะคเวลาเจออะไรนะครับยิม้มธุรกิจไหมยิ้มยิ้มน่ารักยิ้มน่ารักครับผมแล้วพี่เจอว่าไรคะถ้าหนึ่งเป็นเพื่อนเราจะเป็นก็เรียกว่าพี่เจนครับคุณผ้ชมใช่ แต่น้องน้องน่ารักมากแต่ว่าคือผมก็โตส่วนใหญ่ล้วก็จะมีโอกาสได้แบบไปเจอกับตั้นหนึ่งหรือไงแต่ว่าถ้าถามว่าบ่อยเท่าตั้นหนึ่งไหมก็ไม่ได้บ่อยครัดนงก็คือเ <c oughs> ขาเขาเขาว่างคือเขาอยากจะไปหาเจเจเกียว <c oughs> ก็ส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้หนึ่งเวลาว่างก็จะไปเจอพี่พลอยชวะแล้วก็พี่ชมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่ไปเจอพี่ชมก็จะได้เจอกับน้องน้อง,องพี่เกีแล้วก็น้องสายฟ้าพายุหนึ่งก็จะค่อนข้างแบบว่าเล่นกับเด็กแล้วเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วด้วยก็เข้ากับเด็กง่ายๆ ก็คือว่าประจุดยิ้ใจเขาแม้ขเขาบอกว่าไปแล้วแบบมันรู้สึกแบบใจฟูอะไรอย่างเงี้ยหรอก็น่าจะ,จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดูแบบเออมีความสุขเวลาได้อยู่ยกับน้องๆเงี้ยครับอกถามต่อมา,าจะมีน้องของเราเรียกเลี้ยงเองไหมคถามที่ตัำำดติดงานครับคุณอาคือตอนนี้ก็โฟกัสที่งานก่อนยังไม่มีแฟนเขาบไม่เขาไม่มีผู้เลือเฮ้ยเธอนะเราแบบ นม่รักป่ะอะไรเงี้ยแมรักจ<น>อะไรเงี้ยนี่มนะี่มีนะก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์เลยผมว่าเพราะว่าตอนตอนนี้เราทั้งคู่ก็แบบต่างคนต่าง,งกันรเรื่องงานไปก่อนอเงี้ยแล้วด้วยความที่เดี๋ยวพอถึงเวลาผมว่ามันก็คงแบบถึงเวลาของมันเองแต่ว่าแค่ตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่ <S <S ไม่นะครับด้วยความ, <S <S วามที่มันมันอยู่กันเหมือนเพื่อนสนิทกันไปแล้วมันก็เลยแบบเออก็ต่างคนต่างแบบคอยซัพพอร์ตแล้วก็แบบก็ คอยถามไถ่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันแบบมันหวานแบบวานหวานตลอดเวลาไหมมันก็ไม่ใช่แล้วแต่โอกาสแล้วเวลาแต่วันเกิดเดือนออเกิดที่ผ่านมาคือมิถุนายกันแลกันก็ลองรูปอยู่ก็ลองรูปครับผมแต่ว่าเหมนผมจําไม่ได้แล้วว่าวันนั้นได้อยู่ด้วยกันไหมเพราะว่าผมติดงานด้วยของขวัญนะจ๊ะาบอกของขวัญ องขวัญปีนี้ไม่ได้ให้ครับเพราะว่าติดงานแล้วก็แบบเบิร์ตพอเวลามันผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้แบบซื้อให้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องเหรอหนึ่งหนึ่งรู้ครับหนึ่งรู้ก็คุยคุยกันตลอดอเขาจะบอกว่าไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วมันก็ไม่คือมันมันไม่ได้คุยกันเลยอเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าผมถ่ายหนังกับซีรีส์ด้วยอรัแล้วอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยทั้งทั้งแบบผมไม่แน่ใจวันเกิดนะแต่ว่าวันเกิดผมเนี่ยผมก็อยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบ เราทั้งคู่ก็เลยข้ามเรื่องวันเกิดกันไปเลยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็จะมีชดเชยไหมครับทำตอนนี้ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีครับเขาบอกด้วยการจัดทริปด้วยการจัดทริปไปชดเชยแฟนเที่ยวก็ยังไม่มีตอ่ะไม่มีทีนี้งานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่าเต้เต้อะหมายถึงว่าชีวิตแบบในช่วงนี้อะค่ะแบบงานเต็มที่ราก็ก็ถือว่าเป็น priority ระดับต้นๆนะ เพราะว่าแบบด,ด้วยความที่ช่วงช่วงที่ผ่านมาเราเราใช้เวลาไปกับการการทำบริษัทค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ได้มาทำในสิ่งที่มันเป็นแฟชั่นของเราก็คือเรื่องของเพลงแล้วก็การสแสดงเลยอะไรเงเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วอะช่วงนี้กับช่วงหลังจากนี้ไปเราก็จะลุยงานในในส่วนที่เป็นความชอบของเราให้มันเต็มที่เลยครับรวมถึงแบบ เรื่องของธุรกิจที่จะทำในอนาคตเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือแม้กระทั่งแบบเดี๋ยวกำลังจะมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็คุกันดีะนะครับแต่ว่าความรักไม่ร้าเลยนะความรักก็เหมือนเดิมครับเรื่อยๆครูสีเหนื่อยไหมกับกับอายุประมาณนี้แต่ว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วคือแบบธุรกิจแย่พปวดเลยเหนยผมว่ามันมันก็เป็นธรรมดาแล้วที่มันเหนื่อยเพราะว่าแบบคือกว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันก็อย่างที่หลายๆคนเขาก็พูดกันว่ามันก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะไรเงีย้เยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะสําเร็จในอะไรสักอย่างหรือว่าอยากสำเร็จในแบบที่เราตั้งไว้เราก็ต้องลงแรงแล้วก็ลงใจกับมันแล้วก็ด้วยความที่ผมว่าช่วงอายุ28อะ่ะผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมด้วยอ่ะมันมันน่าจะเป็นกันทุกคนตรงนี้ว่าแบบตอนนี้เราจากวัยรุ่นเราอะไรจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบช่วงนี้มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างยากในเรื่องของงานด้วยแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยที่แม่ก็ต้องแบบค่อยๆโตเป็นผู้ใหญ่เียผมแต่คือเมื่อเมื่อทำอะไรก็ตามแต่ว่าคือยังไงก็ไม่ทิ้งงานเพลงเลยก็แล้วก็ตทำควบคู่กันไปเพลงนี้แน่นอนก็มันมันก็เป็นความชอบของเราครับผมก็คงทำไปเรื่อยๆเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวบผมว่ามันมันจะเป็นมันจะเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวก็ไม่เชิงครับผมเพราะว่า เหมือนเราผมอย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ทํางานมาตั้งแต่เด็กเงี้ยครับผมมันก็เลยทําให้แบบช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มทํางานมาจนตอนนี้เป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสิบสองปีเนะี่ยเราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยเพราะเราโฟกัสแต่ง,งานเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่แบบนอกจากงานการแสดงที่เราชอบแล้วก็เราทามันเป็นระยะเวลานานนะตอนนี้มันถึงเวลาที่เราเราจะเอ็กซ์โป <Okay. S 1> สิ่งใหม่ๆแล้วว่าแบบเอยจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่